Power Chinese New Year ครับปีนี้เป็นไงบ้างสำหรับเราสองคน
ยิ่งตื่นเต้นมากๆ ยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่ามันมีทั้งแบบไลฟ์ด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็มันมีทั้งแบบหน้างานซึ่งสวยมาก
อ่า เออ
คือมังกรคือเด่นมากๆ
เออ
คือยาวมังกรสีชมพูคือยาวถึง สามสิบหก เมตรใช่ไหมที่เขาบอกคือยาวมากๆเลย
เออ
แล้วก็ยิ่งใหญ่เขาจัดสวยมากๆเลยนะครับ
เออ อ่ะความยิ่งใหญ่ของงานในปีนี้ต้าอู๋
คืออลังการมากคือแบบว่าเรารู้สึกว่ามีมังกรที่มาแห่เนี่ยตัวสามสิบห้าที่เราน้องรถบอกมีทั้งสามตัว
อืม ครับ มีสามตัวใช่
โอ้โหแล้วก็แบบว่าคนที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยก็มีท่านผู้ว่ามาร่วมเปิดงานด้วยนะครับแล้วก็มีแฟนคลับมากมายเลยรวมถึงแบบว่าพี่ๆรุ่นพี่ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากแล้วเห็นบอกว่าในในเวยป๋อเนี่ยมีคนดูทั้งสามแสน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เลยรู้สึกว่าโห
อืม
ยิ่งใหญ่จริงๆ
บริเวณงานมีจุดให้
ยิ่งใหญ่
Check In ถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมดเลย
ใช
ใช่ครับแล้วก็มีของกินอร่อยๆ
่
อืม
ด้วยบอกเลยว่าเป็นยิ่งใหญ่จริงๆนะครับผมยิ่งใหญ่มากๆมากันได้
มี มีคนแซวมังกรสีชมพูในทวิตเตอร์ด้วยเราเห็นว่า
เอ
อ่
แบบ
อทำไมแซว
า
เออเขาแซวน้อง
น้องเหรอ
อ่า
เออ
เออ
อ่ะโอเคงั้นฝากเลยค่ะงานสิบสามวัน
ฝากหน่อย
สิบสามคืนเลยที่นี่ King Power
ใช่ครับผมมากันได้นะครับผม สิบสาม วัน สิบสาม คืนที่ King Power รางน้ำครับผมมาได้มาช็อปนะครับผมมาช้อปปิ้งกันได้เยอะๆเลยนะครับ
ใช่ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบแปดเลยนะครับผมอยู่ไปยาวๆสิบแปดเลยใช่ไหมครับอ่ามาช้อปปิ้งมาหาของกินแล้วก็มีส่วนลดแจกอีกมากมายเลยนะครับใครที่แบบว่ามี plan จะบินหรือไม่มี plan จะบินมาหาของกินมาเฉลิมฉลองตรุษจีนมาถ่ายรูปสวยๆนะฮะคอนเท่นต์ตรุษจีน
อืม ใช ตรุษจีน
ที่นี่เลยครับที่ King Power รางน้ำครับ
ครับ
อ่ะพอปีมังกรต่างคนก็ต่างปังเอาออฟ
ครับ
อ่าจับมือกันปังข้ามปีทีเดียว
โรดก่อนถอยรถใหม่
สาธุ
อ่าถอยรถใหม่
อ่า เออสาธุ
ครับ
อ่าเอาเอาเออ
ใช่ครับก็เป็นวันเกิดเนื่องในโอกาสวันเกิดเรา ยี่สิบสี่ ขวบแล้ว เราก็รู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ทำงานเนี่ยเวลาไปไกลๆจะได้ไม่ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
อ่า อ่า อ่า
อ่
อ่า
จะได้แบบว่าเออขับรถไปบ้างอะไร
า
อ่า
อย่างนี้ แต่ว่านี่เขาเบาะแดงใช่ไหมผม
อ่า
อ่า
เอาเป็น belt แดง
อ่
อ่
ตามไปเหมือน
อ่
า
กัน
า
า
ครับตามไป
อันนี้แสดงว่าเป็นของขวัญ
อยาก
เป็นของขวัญให้ตัวเองด้วยครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆคลับทุกๆคนนะครับผมที่ช่วยกัน
อืม
support แล้วก็สนับสนุนต้าห์อู๋ออฟโรดมาโดยตลอดทำให้พวกเราสองคนเนี่ยมีวันนี้ไม่ใช่แค่ผมที่ออกรถ
อืม อ่า อ่า
เขาเองก็เปิดบริษัทเหมือนกัน
อ๋
อ่า
นี่
อ
เราอย่าพูดสิเดี๋ยวสรรพากรเข้า
เขาเป็น นี
อ่า
เออ
่
ไอ้อย่างอย่างของออฟโรดคือรถเลือกยากนะว่าจะเอารุ่นไหนที่จะต้องใช้ยังไง
ก็ไม่มี
ตอนแรกเลือกเหมือนกันครับ เราเลือกว่าโอเค ถ้าผมมาจบไฟแนนซ์มา ผมรู้สึกว่ารถอ่ะมันคือรถจริง ๆคือถ้าเราซื้อมาเราแบบตอนแรกคิดว่าเราจะเก็บเงินซื้อรถอะไรก็ได้
อ่า
แล้วก็เอาเงินอะไปลงทุนให้เยอะที่สุด
อ่า
แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้คือความสุข
อ่า เออ
เราเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วเราเรายังไหวอยู่ก็รู้สึกว่าถ้าเราไปซื้อรุ่นนี้ในตอนที่เราแบบ สามสิบ หรือว่าเราพร้อมมากกว่านี้
อืม
คนละ feel
feeling มันคนจะคนละ feel feeling
อ่
อ่า
กับตอนนี้
า
ซึ่งรู้สึกว่านั่นแหละเงินมันซื้อเวลาไม่ได้แล้วก็เลยเราซื้อความสุขเราซื้อเราซื้อประสบการณ์นะครับผมก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อเป็นคันนี้ครับ
อ่า อืม
มันมีตุ๊กตาหน้ารถยัง
ซื้อเงินสดเลยหรือเปล่าออฟโรด
ยังครับยังยังครับ ยังยังยังไม่พร้อม
ซื้อเงินสดเลยหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ซื้อเงินสดเลยหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับ ไม่ใช่ครับผ่อนครับ
เออ
อ่
ผ่อน
เขาวางแผนการเงินดีครับ
า
นี
แบบว่าเขาจะค่อนข้างคิดมาแล้วว่า
่
อืม
คือเขาเป็นคนเลือกเขาเลือกนานนะ คือเขาคิดไว้นานมากๆแล้ว
ครับ มานมาก
แล้วถ้าไปเห็นในคอมเขาเนี่ยจะเปิดมาเป็นตาราง Excel ว่าต้องทำแบบนี้ประมาณนี้แผนจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเอารุ่นนี้ต้องเป็นประมาณนี้แล้วเงินจะเหลือไป
ๆครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ซื้อรถหรือว่าขายประกัน
ลงทุนแบบนี้
อ๋อจริงคิดคิด
สิบห้าปีอย่างนี้เหรอ
ระบบแบบนี้เลย
คิดอย่างนี้เลยครับ
เออเหรอ
จริงครับ
คือตัวผมเองอ่ะที่เลือกซื้อแบบผ่อนเพราะว่าผมอ่ะยังยังทำอาชีพที่เป็นอิสระ คือเขาเรียกว่าไม่ใช่อยู่ในแบบ สี่สิบทับหนึ่ง
อ๋อ
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
ก็คือเวลาเรา
เอาเลยเอาเลย
อ่าอ่า
รู้สึกว่ามันเครดิตมันมันยาก
เริ่มยากแล้วเริ่ม
อ่ามัน
สมมติ
ยากแล้ว
ยากเอาเลย
สมมติสมมติเราจะซื้อบ้านในอนาคตเนี่ยถ้าเราไม่มีเครดิตเลยเนี่ย
อ่า
อ่า
เราจะได้ดอกเบี้ยแพงก็เลยรู้สึกว่าเราเริ่มสร้างเครดิตตั้งแต่อายุเท่านี้ดีกว่า
เข้าใจ
ดีกว่าเออ
เวลาเราซื้อบ้านเราจะได้เครดิตดีๆอะไรอย่างเงี้ย
เออต้องวางแผนเยอะไหมหมายถึงว่าเรื่องเงินวางแผน
เออ
อ๋อวางแผนเยอะครับรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเราทำงานมาเราได้เงินมาใช่ไหมครับเราก็ต้อง
เรื่องเงิน
manage มันออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมเราจะได้ไม่ลำบากในอนาคตครับ
อืม อ่าถ้าปีนี้ยี่สิบสี่ขวบปีหน้าเบญจเพสยี่สิบห้าเราได้บ้านเลยไหม
โอ้ยสาธุครับพี่
โอ้ย
วางแผนถึงขั้นไหนเรื่องบ้าน
เออ
ก็เรื่องบ้านตอนนี้ก็คิดก่อนครับวางวางแผนไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เราเราขอเอารถให้ให้ให้เสร็จก่อน
เออ
อ่า
แล้วบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยลงหลักปักฐานที่ไหนแน่ๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
อ่า อ่าอย่างนี้พี่อู๋มีไปเจิมนั่งมานั่งแบบว่าไป
เออ
โอ้ย
เรียบร้อย
ได้ได้เจิมหรือยังได้เจิมหรือยัง
ไม่ใช่แค่นั่งนะ
ทั้งนั่งทั้งขับ
ทั้งขับ
อ
เออ่
เออ
า
ยังไงมันมันยังไงมันนุ่มมันมัน
คือผมเป็นคนชอบรถอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
แบบว่าจริงๆเป็นคนชอบรถแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้ก็จะรู้กันแล้วผมแบบว่า
อืมเราจะรู้กัน
คือผมจะชอบดูรถดูนู่นดูนี่แล้วสีจะชอบเหมือนกัน
อืม
ผมก็เลยไปลองลองเท้ามาแล้วบ้าง
เออ
แต่ว่า แอบรู้สึกว่าเออพอมันอยู่ในกรุงเทพมันก็จะมีความแบบอาจจะ
อ่า
อ่ะ
เอ้ย
อ่า
เอาไปก็ได้
ไม่เดี๋ยวเราค่อยไปต่างจังหวัดด้วยกันเดี๋ยว
อ่
อ๋อคือเหยียบ
ให้เหยียบเลยเดี๋ยว
า
อันนี้
อ่า
ให้ขับเลย
คือชวนหรือว่ายังไง
คือใช้ผมเอาออกแนว
ชวน
ใช่
ใช้
นี่ไม่อันนี้ชัวร์แล้วเพราะไม่ใช่แค่รถเขาเอ้ยรถผมนะรถเขาผมก็ขับมาแล้ว
อ่า อ่า
เนี่ยให้ไปเขาใหญ่เนี่ยเอารถขับเลย
เออ
แต่ผมไม่ขับนะเอาพูดจริงผมเป็นคนไม่ชอบ
อ่า เออ
จริง
ปกไม่แต่ปกติเรา
ขับรถ
เออ
เป็นสารถีรับส่งเขาอยู่นะแล้ววันนี้เขามีรถเองให้ทำเขาทำหน้าที่แทนบ้างไหม
ไม่ใช่รถผมเขาขับไปส่งตัว
เออ
เออ
เอง
เอาจริง
จริงไปส่ง
ใช่ฮะ
อ่าส่วนรถเขาเขาขับผมนั่ง
ตัวเอง
ก็
เขาขับผมนั่ง
นะอ่
จริง
ทุกวันนี้ก็คือทำงานในรถผมก็คือนั่งอย่างเดียว
า อ่า
จริง
มันเหนื่อยขับรถที่กรุงเทพผมท้ออ่ะ
อ๋อ แสดงว่ามันก็สมกับฐานะที่เราเป็นท่านประธานแล้ว
อ่า
อ่า
นี่ไงคนขับรถแสดงว่าท่านประธานต้องจ่ายให้คนขับรถด้วยนะครับ
เออ
อ่า
เออ
นี่
อ่า
เป็นเลขาไปเลย
อ่าท่านประธานท่านประธานต้องอธิบายชื่อบริษัทก่อน
ได้
อ่า
เออทำไมตั้งชื่อบริษัทอย่างนั้นน่ะ
อธิบายอ่ะพูดออกก่อนมันชื่อว่าอะไร
ยังไงครับท่านประธาน
คือคือจะอ้าเนี่ยทุกคนต้องอ้าต้องต้องตู่ต้องอ้าให้ถูกเนี่ยคือจริงๆอ่ะเราจะอ้าแบบหอหีบการันแต่ว่าเราอยากให้มันอ้ารับทรัพย์
อ่า อ่า
คือตู่อ้าคือต้าอู่นั่นแหละ
อ่า
แต่พอมันเป็นต้าอู่เนี่ยเราไม่อยากให้ตอนเราไม่อยากให้แบบ ต้าอู่มันมันดูชื่อเราเกินไป
อืม
เราก็เลยลองเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นดูก็เลยเป็นตู่แล้วกันแล้วมันกลับมาเป็นอ้าพอดีเรารู้สึกว่าอ้ารับทรัพย์อ่า
อ่า
เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือการที่เราแบบ
อ้าแขนรับ
อ่ะมันต้องอ้าแค่ไหนมันต้องอ้าแค่ไหน
อาแขนรับอาแขนรับ
อ้าแบบอ้าและดูไหล่เขานะ
อ้าต้องอ้า
ก็คือ
ผมนี่ใหญ่ขนาดนี้นี่เขาโกโกยมาทีนี่คือแบบยิ่งใหญ่
ก็ใหญ่รับทุกงานครับงาน
เอ อ
งานเล็กงานใหญ่
ไม่ใหญ่
เอองานราชงานหลวง
งาน พันสองพันห้าพันไปหมด
ไปหมด
รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าสร้างตัว
สร้างตัว
<laughs> สร้างตัว
จริง
ใช่
นี่เขา
เออ
record แล้วนะ ห้าพันไปไหนห้าพันไปไหนสองพันไปไหน
เอ้า อ่าไปนะครับแต่ว่าอยู่ที่ฝ่ายขายเขาให้ไปหรือเปล่า
อ๋ออยู่ที่ฝ่ายขาย
ส่วนตัวนี่คือยินดีไปหมดนะ
เอาทุกงานเอาทุก
ครับ
จริงเอาทุกงาน
งาน
ครับ
สู้งาน
เออ เออ
อ่ะอธิบายต่อแล้วมันถึงมาถึงไม่ยังไงต่อ
อ๋อทีเนี้ยในในใน nature เนาะบริษัทประเทศไทยมันจะลงท้ายคำว่าจำกัด
อ่า
เรารู้สึกว่าในในในโหงวเฮ้งเรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราอ้ารับทรัพย์จำกัดเนี่ยแสดงว่ามีจำกัดแล้ว
ครับ
อ่า
อ่า
เราต้องเติมคำว่าไม่ไปด้วย
เราไม่อยากไม่จำกัดเออ
เอ
จริงๆแอบเห็นไอเดียมาจากอินเทอร์เน็ตแต่ก่อนอะไรอย่าง
อ
อ่า
เงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าตู่อ้ารับทรัพย์ไม่จำกัด
จำกัดอ่
อ่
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 า
า
า
พี่ถามคำเดียวใครจดเขาให้จดเหรอ
า
เขาให้
เขาถามไหมว่าทำไมที่ไปที่มาหรือว่าชื่อ
เออก็
คือเขาเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วคือบางคนคือถ้าไปดูเนี่ยในในในบริษัทเป็นชื่อตลกเยอะเลย
ครับ
หรือแต่ชื่อชื่อบริษัทเขาผมก็แอบคิดไว้ให้นะ
ว่าว่าอามาหรือว่าไม่อา
เอาถ้า เตรียมอ่ะยังไง
ไม่อ้าครับ
อาไม่อาไม่อา
ง่ายๆเลยโรจน์ทรัพย์ทวีผล
โอ้
โอ้
เอ้ย
โรจน์ทรัพย์ทวีผลจำกัด
ออฟออฟโรดใช่
ไม่ออฟโรดออฟ
ออฟโรดออฟโรด
ออฟ
โรด
อีกรอบดิอีกรอบดิอีกรอบดิ
โรดไง โรด ออฟโรดทรัพย์ทวีผล
โรด
ออฟโรดทรัพย์ทวีผล
คือชื่อที่เขาคิดแต่ละชื่อนะคือแบบว่าแล้วเขาเขียนมาด้วยว่าปัง
อ่
เออ
เออ
แล้วผมมาไปคิดให้ครีเอทีฟมาด้วยเขาชื่อพี่ไผ่
า เออ เออ
เราก็เลยคิดว่าซับไผ่สารอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครอยากติดต่อนะฮะติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะฮะ
เออ ติดต่อ ได้เลย
อ่า
เรามีชื่อเสนอ
เราตั้งชื่อ
เออเออ
นี่เป็นหนึ่งในบริการของบริษัทเขานะผมคิดชื่อบริษัทให้คนอื่น
ใช่
เออ
เออ
เนี่ยงานพันสองพันนี่ไงที่เขาบอก
นี่แหละความสัมพันธ์
อะไรสาเหตุที่ถึงตั้งบริษัทขึ้นมาเอง
อ่า
อืมภาษี
เอาเอาเอาเรื่องจริงเลยเอาเรื่องจริงเลย
บอกกันตรงๆเนี่ย
อ่ะก็เรื่องจริงเรื่องจริงแล้ว
เหรอเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริง
กันก็คือจริงๆเราพูดตามความเป็นจริงเนาะพอเราเปิดบริษัทเนี่ยจริงๆเราก็วางรากฐานไว้ด้วยในอนาคตด้วย
มีระบบบัญชี
ครับ
คือมันเป็นเรื่องของระบบบัญชีแล้วก็อ่าจริงๆเรามีการจ่ายเงินให้ทางครอบครัวอยู่แล้วเรารู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเราไม่อยากให้เปล่าๆมันกลายเป็นค่าใช้จ่ายได้แล้วก็มันกลายเป็นรายได้ในครอบครัวเราได้ด้วย
อ่า
ครับ
อ่า
และอย่างหนึ่งที่เปิดมาเป็น Entertainment เนี่ยเผื่อในอนาคต
อืม
เคยพูดกับแฟนคลับไว้ว่าขอเก็บประสบการณ์สักห้าปีสิบปีเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
อืม
เพราะว่าผมถือว่ายังไงก็ยังรู้สึกว่าเป็นเป็นเด็กใหม่มาก
อืม
อืม
ที่ยังอยู่ในวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็
ครับ
อืม
ยังอยากอยู่ใน industry นี้ถ้าในอนาคตไปอาจจะไปอยู่ข้างหลังแทนอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วท่านประธานคิดยังไงว่าอนาคตเราต้องมีอะไรบ้างในบริษัทนี้
อืม
Entertainment ครบวงจรยังไง
มีเงินฮะ
มีเงินก่อนอย่างแรกถ้ามีเงิน
เออ
อันดับแรกมีเงินครับผมแล้วก็จริงๆก็ลองค่อยๆพัฒนาไปแล้วกันยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น
ครับ ครับ
ปีนี้แบบว่าคิดเต็มที่เลยว่าเราพยายามทำงานที่มันมีเข้ามาตรงหน้าให้เต็มที่ที่สุดก่อน
อ๋อ
ยังไม่ได้แบบว่าวางแผนยาวเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเก็บประสบการณ์ก็คือเก็บประสบการณ์จริงๆคือพยายามจะไปทำความรู้จักกับพี่ๆทุกคนอะไร
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเผื่อมีวันอนาคตก็ฝากพี่ๆด้วย
ครับ
ใช่เสียดายงานหมูกระทะพวกพี่ไม่ได้มา
เออ
เลี้ยงใหม่เลี้ยงได้ปีหน้า
เลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่ได้หายแล้ว
อ่าเออ
วันเกิด
ปีหน้าโต๊ะจีนวันเกิด
เออ
ก็เชิญพี่ๆมาม่วนจอยได้
ได้เลยครับ
จริงๆเราถึงขั้นอนาคตที่แบบอยากมีเด็กในสังกัดมาหมายถึงว่าเป็นแบบ
โอ้ย
เปิดเป็นค่ายเพลงหรือค่ายเป็นปลุกปั้นศิลปินเหมือนที่เราเคยเป็นมา
ดี เขินเขินเขิน
แล้วอีกห้าปีสิบปี
จริงๆคิดไว้ครับเพราะว่า
ครับ
มันเหมือนกับเราเรารู้เราเราเราเคยวางเส้นทางตัวเอง เรารู้ว่าเราควรพัฒนาอะไรยังไงแล้วเราก็อยู่กับน้องออฟโรดมาอย่างเงี้ยแล้วเราได้เห็นเพื่อนๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันน่ามันน่าลงทุนเหมือนกันนะกับคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าเรายังชอบตรงนี้อยู่ในการในการเป็นแบบว่า
อ่า อ่า
feel แบบพัฒนาศิลปินอะไรเงี้ยวันหนึงอาจจะเป็นแค่แบบว่า
อ่าฮะ
resource ในการรับมาพัฒนาแล้วก็ส่งออกก็ได้
เออ
ส่งไปบริษัทต่างๆอะไรเงี้ยแบบเรารับเป็นไปเป็นคนดูแลวางทิศทางอะไรให้แต่ก็อย่างที่บอกประสบการณ์ยังไม่ถึง
อ่า อ่า อ่า
ครับ
อ่า
ขอแบบเก็บประสบการณ์เยอะๆก่อนใน
อ่า
ครับ
ปีนี้อะไรเงี้ย
ถ้าถ้าจากประสบการณ์เยอะชวนเขามาไหม
เออหรือว่าเขามาเป็นเด็กในสังกัดเบอร์แรก
ศิลปินเบอร์แรกของค่าย
เบอร์แรก
เขาเหรอฮะ
เออเขา
ใช่
เอ่อคือเขาเนี่ยต้องอยู่อยู่แล้วเพราะเขาก็ดูเรื่องการเงิน
เอ
อ่า
อ่าคือถามว่าในชีวิตผมอย่างผมเปิดบริษัทผมได้คิดอะไรมากมายไหมก็ไม่ได้คิดขนาดนั้น
อ อืม
อืม
ซื้อบ้านซื้อรถคือยังไม่ได้คิด
อืม
แต่ถ้าซื้อเนี่ยก็ต้องถามเขา
อ่าฮะ
ผมถามเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบว่าอ่าบัตรเครดิตเนี่ย
อืม
<coughs> เราก็โดนเชียร์ให้วินดอมเราก็เลยรู้สึกว่าน่ากลัวมาก
อืม
โทรมา
เขาก็บอกว่ายายายาเขาแค่ขายเออแล้วเราแล้วคือบัตรเครดิตอะเราไม่ได้อยากใช้เงินอนาคตคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบเอาใช้เงินอนาคตจริงๆเอามาแค่แบบให้มันเป็นระบบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม
ครับ
เขาก็จะคอยสอนคอยสอนต่าง
อืมแสดงว่าไม่เป็นเด็กสังกัดคือมาดูบัญชีให้
ๆดูบัญชีให้
ใช่ Cash Cycle ครับบัตรเครดิตเป็น Cash Cycle
หลังจากนี้คู่เราจะมีผลงานอะไรบ้างที่ให้ทุกคนติดตาม
ครับ อ่า ก็พูดที่อย่างที่พูดไปแล้วนะครับผมพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับผมในปีนี้กำลังจะมีซีรีส์นะครับผมซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมก็
อืม
อ่า
ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะ
อ่า
ชื่อเรื่องว่า
ครับผมก็ ชื่อเรื่องว่าเออ
อะไรวะ
อ่ายังบอกไม่ได้แต่ว่ามี
อ่าลองอ่านปากดู
เออ
มีในปีนี้นะครับผมก็เป็นซีรีส์เป็นอีกหนึ่งผลงาน
เป็นซีรีส์แนวไหนอ่ะ
คืออะไรเออ
ที่ตั้งใจ
เออ อ่า
ซีรีส์ชื่อเรื่องว่า อ่าเป็นซีรีส์แนวแบบว่าสนุกแน่นอน
ชื่อเรื่องว่า
อ่า
เออ
คือมีทั้งรักมีทั้งเศร้า
อ่า
มีทั้งสนุกตลก
อ่า
อืม
บู
บูอ่
เออ
อ๋อมีบูด้วยเหรอ
า
บุญอ่
เออ
บู
าใช่ครับ
ครับ
มี
อืม
ครบรถครบรถ
แต่
เออ
ครบรถ
ครบรถครบรถ
ปีนี้ได้ดูไหมจริงๆแล้ว
อะไรนะ
ปีนี้
ปีนี้จะได้ดูไหม
ได้ดูแน่นอนครับ
ได้ดูแน่นอนครับ
อ่าเปิดเปิดกล้องหรือยังเปิดกล้องหรือยัง
ใช่ ตอนนี้ใกล้ครับตอนนี้เป็นการเตรียมตัวอยู่ครับเพราะ
ใกล้แล้วครับ
อืม
ว่าตอนนี้เรากำลังเราเวิร์กช็อปไปประมาณหนึ่งแล้วประมาณหนึ่ง
เพราะว่าปิด
ไม่พี่ไม่ห่วงออฟโรดพี่ห่วงต้าอูเหมือนต้าอูอยากพูด
เออ
อ๋อ ครับอยากอ๋อ
เออ
กำลังนี่อย่าอย่าล้วงจากเขาอย่าล้วงเลยแต่ว่าเอานี่
ผมแค่รู้สึกว่าผมยิ่งยิ่งพูดเนี่ยเริ่มยิ่งหลุดแล้ว
เออ
ทีมงานมือเก่งอยู่ข้างๆแล้ว
มือเก่งอยู่มือเก่ง
จริงๆถ้ามันหลุดมันต้องหารสองหรือว่าจ่ายคนเดียว
อ่าทีมงานจ่ายครับ
อ่า
เออทีมงานจ่ายแต่อยากจะบอกนอกเหนือจากซีรีส์ของพวกเรานะครับผมจริงๆในเดือนมีนาอย่างที่ประกาศไปนะครับผมมีมี
อ่า ครับ
Mystery Box นะครับผมมีที่มีทั้งพี่แจพี่ฟิล์มนะครับผมต้า
Mystery Box
อ่า
ห์อู๋ออฟโรดมอสเดมอนเดินเออเหมือนเป็นเป็นแบบคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นมาเพื่อแบบปิดเหมือน
อ่า
ปิดโปรเจกต์ปิด
ปิดจบเออปิดโปรเจ
อ่า
โปรเจกต์ปีที่แล้วครับ
กต์นะครับปิดโปรเจกต์ปีที่แล้วใช่แล้วผมในเดือนมีนาและและและ
อืม
เมษา
ยังไงครับเมษามียังไงครับโปรเจกต์ใหญ่ของพวกเรา
โอ้โปรเจกต์เธอเยอะจริง
เมษานะครับก็จะมีโปรเจกต์ของพวกเราสองคนที่ให้แฟนๆของต้าห์อู๋ออฟโรดเนี่ยได้มาซึมซับบรรยากาศ
ครับ ครับ
ได้มาดูอะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวรอประกาศว่ามันเป็นยัง
เออ
ดูอะไร
ไง
ดูอะไรอย่างนี้คือดูอะไร
คืออะไร
คือ
เออ
คือผม
ประกาศได้ไหมครับ
ผมต้องบอกงี้นะทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผมทำงานกับทีมงานบางวันก็โดนหลอกไปถ่ายรูป
อ่ะจริง
อ่า
บางวันก็โดนหลอกไปถ่าย เค วี
ไม่ทำ
เออ
เออ
อะไรนะเอวี
เควี
เควี
เค วี
อ๋อไม่ค่อยดีหูพี่ไม่ค่อยดีลูก
เค วี แปลว่า Key Visual
ทีวิชวล
อ๋อเออ
เออ
ซึ่งไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไร
อ่า
คือเราก็ไอ้ถ่าย comp card ถ่ายอะไร
อ่า
ไม่ไม่ใช่แค่นี้นะหลอกทีมงานด้วย
อ่า
โอ้ยโทษครับ
เฮ้ยหลอกหลอกช่างหน้าช่างผมอีก
เออ
ใช่เพราะเขาลดราคาอะไรอย่างเงี้ย
จริง เออ
ฉลาดเหมือนกันแต่ว่าไว้รอติดตามเพราะว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็จะเต็มแน่นอน
ฉลาดเหมือนกัน ครับจัดเต็ม
แสดงว่างานแน่นเลยไม่ว่างเลย
ครับ
<laughs> ว่าง
ว่
เราติด
ยัง
าง
เรา
ยังรับยังรับงานได้อีกไหม
เราเช็คคิวเข้ามาก่อน
อ๋
อ่
อ
อ่า
า
ว่าครับเราเช็คคิวเข้ามาก่อนอย่าคิดว่าอย่าคิดว่าเอ้ยต้าห์อู๋ล้นได้ไม่ว่างไม่จริง
ใช่
เออเออ
ไม่จริงไม่จริงเช็คคิวมาก่อนเช็คคิว
เช็คคิวเข้ามาก่อนเราคุยกันได้
เออ
มาได้บอกแล้วว่า
สามารถวิ่งได้มอเตอร์ไซค์ยังได้อยู่
เราวิ่งได้ครับ
ไหนไหนอ้ายังไงอ้ายังไง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทรงผมมันตีขึ้นอย่างนี้
เออตีตีรับทรัพย์ไง
ใช่แล้วและนี่คือลมลมพัดไม่เป็นไร
เออลมพับไม่เป็นไร
สามารถนั่งวินแล้วไปต่อได้เลย
อ่า
เออ ไหนอ้าอ้ายังไงอ้ายังไงอ้า
อ่าอ่า
อ่ะอีกที
งานยังไง
อ่ายังอ่าอ่าอีกทีอ่าอีก
อ่ะ
เอออ้า
อ่า โอเคขอบคุณ
อ่ะเดี๋ยวนี้ของขวัญวันเกิดปีนี้ของออฟโรดทำไมซื้อสร้อยให้
ครับ
อ่า
นี่ใส่อยู่อยู่ข้างใน
นี
ไหน่ไหนโชว์ได้ไหม
อืมเนี่ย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 
เออ
เออ
พับมาสิ
เออ
เออ
ช่วยน้องช่วยน้องช่วยน้องเออ
เอ
คือเขาเป็นคนจริงๆก็เป็นคนไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยซื้ออ
เออ
c เซสซอรี่อยู่แล้ว
อืม
แล้วเราอ่ะดันไปเห็นว่าเวลาเขาออกงานแบบว่าที่เป็นงานสูทเลยจริงๆอ่ะเขาจะใส่เครื่องทองเขาจะมีเครื่องทองเล็กๆ
อ่า
เออ
เราเลยรู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยมันมันมันควรมีเก็บเอาไว้
อืม
บ้างถึงแม้ว่าอ่าไม่ได้ซื้อใส่ทุกวันแต่ว่ามันเหมือนสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเป็น
อืม
asset ที่ มันซื้อพรุ่งนี้ก็แพงขึ้นแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบว่า
อ่า
luxury เราไปขายต่อไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยเขามีไว้ประดับอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าในอนาคตเนาะไปออกงานมันจะได้มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยผสมไปเรื่อย
อ่า อืม ถ้าเรารู้ว่าสไตล์เขาชอบอะไรแบบนี้ที่แบบว่าเออเป็น รักรู้
เขาสังเกตเขาชอบดูเวลาแต่งตัวเขาเป็นคนสังเกตคนเหมือนกันนะว่าแบบอันนี้เหมาะกับเราหรือเปล่าแล้วเขาก็จะดูแบบในสิ่งที่แบบอยากให้เราใส่แบบเออใส่แล้วมันต้องแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดภาพไว้หมดแล้วนี่เขาคิดไว้หมดแล้ว
เออ เออ
เอาอย่างนี้ถ้าวันเกิดเขาเราจะยากกว่าเดิมไหมโจทย์มันค่อนข้างยากขึ้นไหม
นี่ โจทย์ยากขึ้นเหรอครับจริงๆไม่ยากหรอกครับอยู่กันขนาดนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าเราจะซื้ออะไรให้เขา
ดูกันดูกัน
จริงๆ
ๆเราดูปีหน้าเราดู
เราดูปีหน้
เราเราปีห
ปีหน้า
า
น้า
แต่ว่าจริงๆไม่ได้คาดหวังนะผมแค่
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้คาดหวังอันนี้ไม่ได้คาดหวังจริงๆ
เออ
ผมแค่แบบว่ารู้สึกว่าในในปีหน้าเนี่ยอย่างปีเนี้ย เราเรารู้สึกว่าวันเกิดเราสองคนอ่ะคือมันมีความสุขเนาะ
มีความสุขครับ
มันค่อนข้าง fulfill มากได้แบบได้เจอแฟนคลับได้อยู่กับแฟนคลับ
จริงครับ
เขาเองก็แบบมีคนรักมากขึ้นส่วนของเราก็แบบไปจอยๆกับแฟนคลับ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือความสุขอะ
ครับ
แล้วก็ได้ในในวันวันเกิดของเราสองคนก็แบบมีกันและกันอยู่มันเลยรู้สึกว่าเออจริงๆมันแค่เนี้ยมันพอแล้ว
แล้วเขาก็คือของขวัญของเราแล้ว
ใช่
ปิดจบสวยงาม <laughs> โอเคขอบคุณคร
อ่า
ครับ
ับ
ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับสวัสดีคร
ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับพี่ฝากครับ
ั บ
ใกล้จะถึง
เมษา
ใกล้จะถึงวันจริงๆแล้ว
จะพูดไหม เอารถจะพูดไหมล่ะ
ออฟรถถ่ายรูปก่อนลูก
เอารถพี่ก็จะ
เสียงไปเลย
เออ
ขอบคุณนะครับ
ภาพไหม มีข้อความไหมครับ
ครับ
สองคนก็นี้หน่อยจ้า
ครับครับ ครับ
อ่ะฝั่งนู้นเสร็จก่อนลูกเดี๋ยวให้มาฝั่งนี้
อ่ะฝั่งนู้นให้เสร็จก่อนละกัน
อ่ะแป๊บนึงกล้องพี่ครับ
เอ็กยี่สิบสี่หรือเปล่า ท่าไหนดี
อ๋อเดินข้างหน้าหน่อยใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปเอาเอาให้เสร็จนะลูกฝั่งนู้น
เดี๋ยวเขาเรียกเขาจะเรียกแล้วพอแล้วฝั่งนู้นพอแล้ว
เดี๋ยวหนูเรียกเอง
เออ
ต้าอู่ออฟโรดฝั่งนี้ลูกกล้องลายเสือฝั่งนี้จ้า
มาหันมาฝั่งนี้ค่ะเอ อนั่นแหละ
หนึ่งสองตืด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  อ่ะต่อก็นี้จ้า โอเค
คนนี้ก็จะเขียวๆนิดนึง
อ่ะ อ่ะเออ หน้าเขียวที่เธอเดินหน้านิดนึงหน้าเธอเขียวมากเออเออนั่นโอเค
อ่า
อ่าโอเค อ่ะต้าอู๋ออฟโรดกล้องพี่ก่อนลูกมากล้องพี่ลงก่อนหนึ่งสองสาม อ่ะออฟโรดต้าอู๋อีกทีหนึ่งค่ะแนวนอนหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราพี่ต่อนะลูกนะอย่าเพิ่งไปนะ
โอเคค่ะได้เลยค่ะลูก
นี่จ้าครับผมหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งครับผมขออนุญาตนะจ๊ะหนึ่งสองสามครับ โอเคขอบคุณครับ อันหนึ่ง
ตกนี้นะให้กล้อง
ตรงกลางนะไล่ไปตรงกลางเรื่อยๆนะ
อ๋อโทษโทษ
หมดแล้ว
กำลังชิวๆไปอยู่ครับ
ชิวชิวชิว
ก็คือไล่
ไล่
อะไรอ่ะ
กำลังไล่ไล่ถ่าย
อ๋อ
อ๋อชิวชิวอะไร
ครับ
ชิวชิวคืออะไร
ไป ชิวๆอยู่ครับ
ชิวชิว
กำลังไล่ไปอยู่
โอเคครับชิวๆอยู่ครับ
ภาษาจีนวันละคำกับเธอแล้วทีเนี้ย
นี่ ฮะ เอออีอะโอ
โอ้
อะโออะ
ออฟโรด
ดื้อ
อีกที หลับตาทุกรอบเลยน้องตาปือ
เอาจะหาว่า หาว่าหาเอารถตาปืออีกแล้ว
อ๋อ
หนูอย่าเพิ่งไปลูกหนูอย่าเพิ่งไป
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตาปือทั้งทั้งหมดเลยโอเคหนึ่งสองสามครับ โอเค
พี่เบิร์ด
ดีเลย
พี่ตีแต่มันหายไปแล้วนะ
ผู้ชาย
กล้องข้างหลังด้วยค่ะ
น้อยใจแล้วนะ
ฮะ
ไม่รู้น้อยใจแล้วนะ
ข้างบนนะ
ถ้าโอบน้อยใจแล้วนะ
เอาเลยซ้าย ซ้ายบน
อ่าไม่ได้ยิน หนูจ๊ะ
ครับแป๊บแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
หนูจ๊ะ หนูจ๊ะ
ครับได้ครับได้ครับ
อ่าหนึ่งสองสามจะน้อยใจแล้วนะ
ได้ครับได้ ชอบครับได้ครับได้